เช้าวันหนึ่งท่ามกลางข่าวสารที่ถาโถมผู้กำหนดนโยบายในสหรัฐทั้งระดับรัฐบาลกลางและระดับรัฐต่างเร่งออกกฎหมายป้องกันไม่ให้บริษัทจีนซื้อกิจการ ซื้อที่ดินหรือเข้าถือครองสินทรัพย์ในอเมริกา ภาพที่สื่อถ่ายทอดเหมือนกับว่าจีนกำลังกว้านซื้อประเทศสหรัฐชิ้นต่อชิ้นแต่ถ้าเราขุดลึกลงไปความจริงกลับแทบตรงกันข้ามข้อมูลจากโรเดียมกรุ๊ปซึ่งเป็นหนึ่งในสถาบันที่จับตาการลงทุนระหว่างประเทศอย่างใกล้ชิดเผยให้เห็นภาพที่ซับซ้อนกว่าที่ข่าวพาดหัวเพราะสหรัฐไม่ได้เพียงพยายามทวงคืนการลงทุนเชิงยุทธศาสตร์จากจีนแต่จีนเองก็กำลังปิดประตูไม่ให้เงินทุนไหลออกไปอเมริกามานานแล้วเหตุผลหลักที่สหรัฐยกขึ้นมาอธิบายคือความกังวลเรื่องการพึ่งพาโครงสร้างพื้นฐานหรืออุตสาหกรรมสำคัญที่อยู่ภายใต้การควบคุมของบริษัทจีนยิ่งในยุคที่โลกแตกเป็นสองขั้วชัดเจนความเป็นเจ้าของกลายเป็นเรื่องความมั่นคงทางเศรษฐกิจและความมั่นคงแห่งชาติไปพร้อมกันตัวอย่างที่เห็นชัดคือการครอบครองที่ดินทำการเกษตรและอสังหาริมทรัพย์ถึงขั้นมีร่างกฎหมายในวุฒิสภาสหรัฐที่จะห้ามคนจีนถือครองที่ดินเพื่อเกษตรกรรมโดยเด็ดขาดและขบวนการผลักดันในระดับรัฐก็มาแรงไม่แพ้กันสองในสามของรัฐทั้งหมดในสหรัฐได้มีกฎหมายจำกัดการถือครองที่ดินโดยชาวต่างชาติอยู่แล้วหรือกำลังอยู่ในขั้นตอนการออกกฎหมายโดยมีการระบุชื่อจีนชัดเจนในเอกสารแล้วคำถามที่ควรถามจริงๆคือจีนถือครองที่ดินในสหรัฐอยู่เท่าไหร่กันแน่คำตอบคือน้อยมากถ้ารวมที่ดินทุกแปลงในสหรัฐที่ชาวต่างชาติถือครองสัดส่วนของจีนยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำพื้นที่ทั้งหมดที่จีนถือครองมีขนาดราวสองนครนิวยอร์กเท่านั้นในขณะที่แคนาดา ถือครองมากเทียบเท่ากับสองรัฐทั้งรัฐแม้แต่โปรตุเกสก็ยังถือครองมากกว่าจีนหลายเท่าและเนเธอร์แลนด์ถือครองมากกว่าจีนกว่าสิบสองเท่าแต่ในอีกด้านหนึ่งตัวเลขการค้าเล่าเรื่องอีกแบบปี สองพันยี่สิบสี่ สหรัฐขาดดุลการค้ากับจีนมูลค่า สองร้อยเก้าสิบห้าพันล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ เก้าจุดเจ็ดสามห้า ล้านล้านบาท ถ้าเฉลี่ยต่อวันเท่ากับเงิน แปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สองหมื่นหกพันสี่ร้อย ล้านบาทไหลออกจากอเมริกาเข้าสู่บัญชีของบริษัทจีนทุกวันตามทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศประเทศที่ได้ดุลการค้ามักจะนำเงินส่วนนั้นกลับไปลงทุนในประเทศที่ขาดดุลเพื่อสร้างดอกผลหรือต่อยอดทางธุรกิจไม่ว่าจะเป็นการซื้อพันธบัตรรัฐบาลเปิดโรงงานหรือซื้อที่ดินเพื่อทำเกษตรและอุตสาหกรรมแต่จีนกลับไม่ทำแบบนั้นตรงกันข้ามจีนกลายเป็นผู้ขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐหรืออย่างมากก็ปล่อยให้พันธบัตรครบกำหนดแล้วไม่ซื้อเพิ่มดังนั้นเงิน แปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อวันไม่ได้หมุนกลับเข้ามาสร้างงานหรือสร้างโรงงานในอเมริกาเลยถ้าคุณคิดว่ากฎหมายของสหรัฐถูกออกมาเพื่อกันไม่ให้จีนเอาเงินนี้ไปซื้อฟาร์มหรือบริษัทในอเมริกาต้องบอกว่ามันไม่ตรงกับความจริงนักเพราะจีนเลิกทำแบบนั้นมาหลายปีแล้วในไตรมาสสี่ปี สองพัน พันยี่สิบสี่ การลงทุนโดยตรงจากจีนเข้าสหรัฐเหลือเพียง สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หกพันหกร้อย ล้านบาท ซึ่งน้อยที่สุดในรอบกว่า ห้า ปี ลองเทียบดูในปี สองพันยี่สิบสาม จีนลงทุนในสหรัฐทั้งปีเพียง หกจุดเก้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด พันล้านบาท ในขณะที่ได้ดุลการค้ากับสหรัฐ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว เก้าจุดสองศูนย์เจ็ด ล้านล้านบาท ตัวเลขต่างกันมหาศาลกว่า สี่สิบ เท่าตัว และแม้แต่การลงทุนที่มีมูลค่าต่ำกว่า สามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ เก้าจุดเก้า พันล้านบาท ซึ่งตามกฎสามารถขออนุมัติจากรัฐบาลท้องถิ่น ของมณฑลในจีนได้ โดยไม่ต้องผ่านปักกิ่ง ก็ยังถูกระงับ ทั้งรัฐบาลกลางและท้องถิ่นของจีน ต่างหยุดกระบวนการอนุมัติสำหรับโครงการในสหรัฐ ตรงกันข้ามการลงทุนของจีนในส่วนอื่นของโลก กลับดำเนินต่อไป และในหลายกรณีก็ขยายตัวอย่างแข็งแกร่ง ปี สองพันยี่สิบสาม ซาอุดีอาระเบียได้รับเงินลงทุนจากจีนกว่า สิบหก พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ ห้าร้อยยี่สิบแปด พันล้านบาท เวียดนามได้รับมากกว่าสหรัฐถึง สอง เท่า แม้แต่ประเทศแซร์เบีย ซึ่งมีประชากรไม่ถึง สิบ ล้านคน ก็ได้รับการลงทุนจากจีน พอๆกับที่สหรัฐได้รับทั้งปี ในไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสี่ เงินลงทุนของจีนที่ไหลเข้าสหรัฐแค่ สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ที่ไหลไปส่วนอื่นของโลก มากถึง สามสิบ พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบ พันล้านบาท นี่คือเหตุผลที่นักวิเคราะห์บางคน เรียกการห้ามจีนลงทุนในอเมริกาว่า สหรัฐการละคร เพราะทั้งสองฝ่ายต่างก็ปิดประตูกันเองอยู่แล้ว และแม้ในสมัยประธานาธิบดีทรัมป์จะมีการประกาศนโยบาย America First Investment Policy เพื่อเอื้อให้พันธมิตรลงทุนในสหรัฐได้ง่ายขึ้น แต่ก็เข้มงวดกับจีนมากขึ้น ความจริงก็คือจีนได้ทำให้มาตรการนั้น แทบไม่มีความหมาย เพราะเงินกำไรวันละ สองหมื่นหกพันสี่ร้อย ล้านบาทที่จีนทำได้จากสหรัฐถูกขนกลับประเทศทันที ไม่ฝากไว้ในธนาคารตะวันตกที่เสี่ยงถูกอายัด จีนไม่ซื้อโรงงาน ไม่สร้างงานด้วย แต่ไปลงในประเทศที่จีนมองว่ามีความเสี่ยงต่ำกว่า และผลตอบแทนคุ้มกว่า เช่นคาซัคสถาน หรือแม้แต่โมร็อกโกในแอฟริกาตะวันตก ในเกมนี้สิ่งที่ผู้ชมต้องเข้าใจคือตัวเลขและสถิติบางครั้ง บอกเล่าเรื่องจริงได้มากกว่าคำปราศัยทางการเมือง และเมื่อมองจากมุมเศรษฐศาสตร์มหภาค การห้ามหรือไม่ห้ามของสหรัฐอาจเป็นเพียงฉากหน้า ในขณะที่กลไกทางเศรษฐกิจได้เคลื่อนไปไกลกว่านั้นแล้ว และจีนก็เลือกใช้กำไรจากการค้ากับสหรัฐ เพื่อสร้างอิทธิพลในภูมิภาคอื่นของโลก แทนที่จะผูกอนาคตไว้กับอเมริกา ขอบคุณที่ติดตาม stackzat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stacksats, stayhumble.